เฒ่าเอ้ย เฒ่า โอ้ย นอนวังหันเนี่ย
เฒ่าเจ้าได้หยังเฒ่า
หาวอีกแล้ว
ฮะ เจ้าได้หยังเนี่ยเฒ่า
ทุเรียน
Wow.
ซื้อมาฝาก
เจ้าก็เป็นนางแต่อีพอ
เอาธรรมดาละ เพื่อลูกเพื่อเมียเฮ็ดได้ทุกอย่างล่ะ
โอ้ยของโปรดข่อยได้เฒ่าเอ้
อยากบ่เกาะ อยากบ่เกาะ
ยของโปรดข่อยได้นี่เนี่ยทุเรียนนะจิ
เออของปวดอยากบ่
สิบ่อยากอยู่เด้ข่อยมักหลายเด้เฒ่า
มันบ่ทันสุกมันบ่ทันสุก
ฮะ
มันบ่ทันสุกเห็นเขาขายถูกๆก็เลยสั่งมา มันบ่ทันสุกดอกร้อยมื้ออื่นจังกินได้
เจ้าก็เป็นตาฮักแต่เฒ่า
อืมกินกินเริ่มออกแล้วมื้อนี้กินได้ ประมาณจักห้าโลนี่แหละ
ข่อยคือบ่ได้กินนั่นน่ะ ข่อยเป็นหวัดติข่อยคือบ่ได้กินวะ
หืม มันบ่ทันสุกโอ้ย
ฮะ
มันบ่ทันสุกมันสิมีกินติเนาะ
จี้เฒ่า
อืม มีตังค์จักสองร้อยวะ
โอ๊ย แน่นแน่ว่าแล้
เอาบ่เอาก็ได้
ว โอ้
เอ้
เอาก็ได้ซั่นนะ
เจ้ารู้ว่าบักทุเรียนนี่ห้าโลนี่เป็นเงินจักบาทเนี่ยข่อยสั่งมานี่
จักบาท
ฮะ
จักบาทล่ะ
จักบาทก็ช่างละขอสองร้อยนี่บ่ให้เลยหรือ บ่ได้เลยแม่นบ่
ให้อยู่ให้อยู่
ให้ก็เอามาติล่ะ
โอ้ยเนาะเงึดหลายแท้เนาะ
โอ้
ซื้อมาให้เมียกินยังขอเงินเมียอยู่แต่ก็บ่เป็นหยัง
สองร้อยก็พอข่อย พอได้แก้พอได้กึบได้กลับพอได้
เอาซั่นนะ
ซื้อกับแก้มน้ำเมียง
โอ้ยน่ะอีพ่อเจ้าคือเป็นตาฮักแท้
ห้าโลพอดีนี่
โอ้ยขอซอสเด้
มันบ่ทันสุกมื้อยังเปิดกินเด้อเฒ่ามื้อยังเปิดมื้อยังเปิดกินบ่ทันสุก
ซอสผู้ซื้อมาให้กินเด้น่ะ ฮะ มื้ออื่นพุ่นติ
แม่นมื้อยังเปิดกิน
มื้ออื่นกินได้ติเฒ่า
เออมื้อกินได้มันบ่มีกินดอกดมยังไงก็บ่มีกิน
บ่มีกินหยังเลยเฒ่า
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวค่อยไปก่อนเด้อ ค่อยสิไปแก้เราครับศักดิ์ชัยก่อน
แหน่ไปแก้ตาเหล่าเจ้าน่ะ
เอ้า
แต่บ่คิดสิแก้ได้อื่นเลยติ
บ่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 
แก้ได้อื่นมาเฒ่า
เฮ้ย นี่เด้อ อันอย่าฟ้าวเปิด
โอเค
ให้มันบ่มอยู่ในนี่ล่ะมื้ออื่นจังค่อยเปิด
โอเค
เออมันจังสุกพอดีพอดีกินน่ะ
โอเคค่ะ
อันผ่าบ่เป็นเดี๋ยวค่อยมาผ่าให้
โอเค
ได้บ่
ได้
มีหยังดอกขอยย้านมือเจ้าแตกนะน้ำน้ำน้ำบักทุเรียน
อ๋อ น่ารักอีกแล้วน่ารักอีกแล้ว
อืม เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
น่ารักอีกแล้ว
เดี๋ยวถ้าถ้ามื้อแลงมันสุกเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยปอกให้ดอก
โอเค
คันบ่ซั่นก็รอมื้ออื่นพอ
โอเค
กินมันบ่ค่อยมีกินบ่ทันสุกอย่าฟ้าวเปิดเด้อให้มันอบจังซี่ล่ะมื้อแลงสุกบ่มื้อแลงกับมื้ออื่นน่ะสุกพอดีเดี๋ยวปอกให้ดอก
โอเคข่อยสิมาเปิดเลยเฒ่าข่อยสิมาเปิดเลยเฒ่า ข่อยสิมาเปิดจักหน่อยเลย ไปเดี๋ยวข่อยขอเบิ่งจักหน่อยหน่อยเด้อเฒ่า ข่อยอยากรู้ โอ้ย โอ้ยกูมาเงิดเถอะเนาะบักนี่นั่นเนี่ย กับบ่นำกับบังมีเจ้าของพร้อม สลัดข้างนอกบักเฒ่า ยามไหนยามนั้นเสียเปรียบผัวเบิดปี โอ้ยมึงเงินหลายแต่เนาะ โอ้ย ว่าแล้วมันยังสั่งไม่เปิด